โดน โดน ติดอีก ติดอะไรนะครับ แต่ไม่ค่อยใหญ่
ก็ยังดีปล่อยไปแล้วก็
เปียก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  ไปดูกันต่อครับ กว่าจะได้แต่ละตัวครับผู้ชม ตรงนี้ตอนกดยิง ตอนยิงไม่ได้กดถ่ายนะครับนี่ได้ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่นะครับผม สายกำลังสวยครับ อุปสรรคเยอะมากเหนื่อย โอเคครับไปลุยกันต่อครับว่าจะมีผลงานอีกกี่ตัว อยู่ในป่านะครับสายหา ต้องเดินหาได้อยู่นะครับพอหาตัวได้อยู่ครับนี่นะครับสภาพหมาย ผมลุยเข้ามาในป่านะครับได้แค่3ตัวนะครับ นี่1ตัว แล้วก็นี่1ตัวครับ3ตัวอยู่ตรงนู้นอีกตัวหนึ่งครับ โอเคครับเราไปดูกันต่อครับ เราไปชมกันต่อเลย เผื่อจะมีอีกครับผู้ชม คนเยอะนะครับคนรอนั่งฝั่งนู้นเต็มเลยนะครับผม คนเยอะทีเดียว ปลามันเพิ่งจะลอยไม่เช้านี่แหละครับ ถ้าคืนนี้ถ้าอากาศยังไม่เปิดก็น่าจะลอยทั้งหมดนะฮะ เดี๋ยวคืนนี้มาตามลุ้นกันครับ ไปชมกันต่อครับ บรรยากาศดี โดนนะครับผมโดนนะครับโดนนะครับ โดนนะครับผมท่านผู้ชม นี่นะครับโดนนะครับ นี่นะครับโดนนะครับโดนนะ นี่นะครับโดนนะครับโดนนะครับโดนนี่ครับผมปลานิลน็อกโหเข้าปากเลยนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ โดนนะครับ ครับ เข้าปากเลยนะครับนี่ครับผมท่านผู้ชมสายที่สวยนี่นะครับ นี่ เข้าปากเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อครับท่านผู้ชมยังมีรอยอีกเยอะเลยนะ ยังมีรอยอีกเยอะ ยังมีรอยอีกเยอะยังมีรอยเยอะ ยังมีรอยเยอะท่านผู้ชม ยังมีรอยอีกเยอะ มันที่ดอกก่อนดอกต้องตัดครับมันเข้าหัว ดูกันต่อครับ ดูกันยาวๆครับท่านผู้ชม ว่าผมจะได้สักกี่ตัววันนี้ จะมีแต้มเยอะไหม เจออีกตัวแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ยิงถูกไหม เจออีกหนึ่งตัวนะครับ ลงมาแล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้เสียดายจัด ลงมาแล้วนะครับ ยังอยู่ครับยังอยู่ โดนอีกแล้วนะครับผมโดนอีกแล้วครับผม โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับ นี่นะครับผมท่านผู้ชม นี่นะครับท่านผู้ชมโดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วครับท่านผู้ชม สวยสวยสวย โอ้โหสวยเลยครับนี่นะครับผมท่านผู้ชม ปลาขึ้นมาก่อนครับ ครับทะเลจัง นี่นะครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวปลาขึ้นมาก่อน ดอกติด นี่นะครับผมท่านผู้ชม ใส่สวยๆโอเคครับ เดี๋ยวเอาปลาขึ้นก่อนครับติด